สำคัญกับคุณมากแค่ไหนดวงตานี่สำคัญกับผมมากเลยครับดวงตาสำคัญกับฉันมากเลยค่ะดวงตามีความสำคัญต่อลุงมากที่แม่ซื้อบุญลักษอายุ71ปีแม่มีอาการคันตาแสบตา เป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ซัดมีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานีิคันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบได้ทานดีคอนแทคไปอาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้น ประทับใจมันอาการมันดีมาก<ะ>แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้าผมชื่อนเะจริญสึกศรีอายุ82ปีครับก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้ว<ะ>ก็มียายในดวงตาตาฟ<ะ>้าฟางมอง<ะ>ไม่ค่อยเห็นขับรถไม่ได้หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทกแปดมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ยายมันก็หายไปนะฮะ าตาฟ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ<า>ไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับแม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ8ปสิองเป็นต้อกระจกก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็นถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บเจ็บคันๆนะ<า>่ะมันมีมีเครื่อนอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว<า>ก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอก